สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัว One Piece นะฮะกับตัว G&G นั่นเองจะเป็นตัวนามิกังฟูสไตล์วันนี้ที่เรามารีวิวจะเป็นสี A ชุดสีแดงนั่นเองนะฮะ อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง ด้านข้าง ด้านหลังมันจะมีเป็นชุดแดงกับชุดน้ำเงินนะฮะ อันนี้ ด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง นะฮะ เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะมาเป็นถุงเดียวนะฮะ อันนี้จะแบ่งมาเป็น คือ ตัวจะมาเต็มๆนะฮะ แบ่งหัว แบ่งแขน แล้วก็แบ่งฐานมาทั้งหมด4ช่องแบบนี้ นี่ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่า ตัวนะฮะก็คือจะมาตัวเป็นเต็มๆแบบนี้ ชุดจะมาในโทนสีแดงดอกกุหลาบนะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ นี่ตามนี้ไม่มีไฮไลท์นะฮะ อันนี้ที่ขาก็จะมีเหมือน กระบองสามท่อนของนามิอยู่นี่ ชุดรองเท้าเป็นสีแดงนะฮะ อันนี้ นี่รายละเอียดก็จะนี้มีรอยสักอยู่ที่แขนข้างนี้ นี่ ส่วนหัวก็จะเป็น ธีมโลกใหม่อยู่แล้วนะฮะ ผมสีส้ม ผมยาว ผูกโบสีขาวอยู่มีตุ้มหู นะฮะ คร่าวๆก็คือจะประมาณนี้เลย แล้วก็ จะมีมืออีกข้างหนึ่งมานะฮะ come on come on แล้วก็ ตัวฐานจะเป็นเสียบขาข้างเดียวนะฮะ นี่ มาเดี๋ยวเราประกอบดูกันแล้วกัน หัวเสียบได้เลย แขนจะเป็นตัวร่องใหญ่นะฮะ นี่ ขานี้จะเสียบกับขาหลังนะฮะ ด้านหลังแบบนี้ ล็อกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นท่ากังฟูแบบเชิญชวนนะ เข้ามาสิ เข้ามาสิ นี่ นะฮะ ตัวนามินั่นเอง ตัวนี้น่ารัก นามิเขาน่ารักกันอยู่แล้วนะฮะ นี่รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ ก็จะเป็นชุดกี่เพ้าสีแดงลายออกกุหลาบเนาะ ผมไม่แน่ใจเรื่องดอกไม้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ คราวนี้ความสูงนะฮะ ตัวนามิเนี่ยมันจะอยู่ที่ 22 เซน นี่เป็นปลายหัวตรงนี้ อยู่ที่ 22 เซนเลยก็นะ ไซส์ปกติของ G&G อยู่แล้ว นะก็ถือว่าตัวค่อนข้างสูงแล้วก็สวย อันนี้สวยเลยนามิ G&G ทำสวยทุกตัวจริงๆนะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้ ถ้าใครชอบนามิก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกัน ยังพอมีเหลืออยู่ที่เพจของเรานะฮะอีกนิดหน่อย โอเค วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง OHHO Toys ของเราด้วยทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ